สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม พี่น้อง FC ทางไกลทางไกลนะครับผมเนาะ เอามาพ้อกันอีกคือเก่านะครับผม กับช่องบ่าวพัดคนเดิม แล้วก็พัดพารวยพี่น้อง สองแฟนเพจ Facebook หนึ่ง Facebook นะครับผมเนาะ แล้วก็อีกหนึ่ง YouTube นะครับผมเนาะ เอาก็ฝากไว้นำแน่พี่น้องครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผมเนาะ กดซับสไครบ์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผมเนาะ เอาพี่น้องครับผม สำหรับในคลิปนี้ให้มาตามกันต่อนะครับเบิร์ดกับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนกทมนะครับผมเนาะ กับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผม พี่น้องครับผม พี่น้องก็คงจะเห็นผลงานเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ สองมื้อนะครับผมเนาะ สองงวดที่ผ่านมา สองมื้อที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเข้าดีอยู่พี่น้องนะครับผมเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่ให้ ให้บ่ถืกแค่นั้นนะครับผม ก็ถือว่าผ่านนะครับผมเนาะ เห็นบ่งวดที่ผ่านมาพี่น้องครับผม วันที่ 28 นะครับผม วันที่ 28 วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ 515 อยู่นี่พี่น้องครับผมเนาะ มีทั้ง 5 มีทั้ง 1 พี่น้องครับผมเนาะ ขาดไปแต่ 4 ครับผมเนาะ ห้าตัวมาสามตัว มีสามตัวเลยพี่น้องครับผมเนาะ 55 บ่จับคู่ให้พร้อม น่าเสียดายพี่น้องครับผมเนาะ เอา งวดนี้ก็นั่นละ เฮามาตามกันต่อพี่น้องครับผม ผู้ใดมักแนวทางในชุดนี้ ผู้ใดรอก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาติดตามกันต่อครับผมเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนกทมพี่น้องครับผม 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผมเนาะ เอาตามนี้พี่น้อง มาคือเก่าครับผม ห้าตัวคือเก่าเด้อ วิน 306 30601 ครับผม วินมีห้าตัวคือเก่านะครับผมเนาะ ตัวเด่นพี่น้องครับผม ตัวเด่นเพิ่นให้ 6 กับ 3 งวดนี้ครับผมเนาะ 6 กับ 3 นะครับผมเนาะ 6 กับ 3 สองตัวบนล่างพี่น้องจับคู่ให้กับ 30 60 63 00 พี่น้องครับผมเนาะ ชุดสามตัวกับ 163 306 พี่น้องครับผมเนาะ ผู้ใดมักในนี้บ่ครับผมเนาะ นะ หรือว่าผู้ใดบ่มักในนี้ก็ลองไปจับคู่จับวินเอากันอยู่ในนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันมาบ่อยอีหลีเด้นะครับผมเนาะ งวดนี้บ่แน่ อาจจะได้สามตัวก็ได้พี่น้องครับผมเนาะ เอาลองเบิ่งพี่น้องครับผม งวดนี้บ่รู้จะเฮงจะปังอีกบ่นะครับผมเนาะ แต่ว่าสถิติพี่น้องก็เห็นมาแล้วนะครับผมเนาะ สองงวดติดก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนาะ เพิ่นให้ผมมาแบ่งปันให้พี่น้องเฮาสองงวดก็เข้าทั้งสองงวดพี่น้องครับผมเนาะ เอาเด้อพี่น้องเด้อ มักแนวใดก็จัดไปนะครับผม ทุกการลงทุน ทุกตัวเลข ทุกแนวทาง มันก็มีเข้ามีหลุดนะพี่น้องเนาะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับผม ความพอใจอยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้อง พี่น้องครับผม เอาตัดสินใจดีๆ มักก็จัด ขัดใจก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เข้าบ่เข้าบ่รู้กันพี่น้องครับผมเนาะ รู้แต่ว่าแนวทางเอามาแบ่งปันให้พี่น้องฟรีๆครับผมเนาะ บ่มีไลน์ บ่มีกลุ่มนะพี่น้องเด้อ บ่มีกลุ่มนะครับผมเนาะ บ่มีเว็บพนันพี่น้องครับผม อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดพี่น้อง แนวทางผมเอามาให้ฟรีๆอยู่หน้าเฟซอย่างเดียวพี่น้องครับผมเนาะ เอาตามนี้พี่น้องครับผม มักจั่งใดก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ นี่ น่าเสียดายงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับผม เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้นะ เสียดายสามงวดแล้วเด้ สามงวดแล้วเด้พี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ อีกงวดหนึ่งก็เข้า 19 19 ก็บ่จับให้เห็นบ่ ครับผมไปจับ33ให้19เพิ่นบ่จับให้เห็นบ่ครับผมพัดงวดนี้55เพิ่นบ่จับให้มาจับให้15สลับกันไปกันมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะดวงเฮามันเป็นจังซี่ล่ะเอา นี่ไปตามนี้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะเอาฝากไว้นำแด่พี่น้องครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจเป็นกำลังใจผมนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับผมขอให้โชคดีโชคหมานรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะผมเนาะรัฐบาลไทยเขาให้ได้3ตัวตรง2ตัวตรงนะครับผมซื้อลอตเตอรี่ให้ได้รางวัลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ไปได้ซื้อลอตเตอรี่ให้ได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1ไปเลยนะครับผมเนาะผู้ใดซื้อทางอื่นก็ขอให้ได้3ตัวตรง3ตัวตรงนะครับผมไว้รัฐบาลไทย แล้วก็มาต่อ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนานะครับผมเนาะขอให้ได้ปังๆ3ตัวคือกันเด้อพี่น้องเด้อเอาตามนี้นะครับผมเนาะก็อยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนรวยๆกันทุกผู้ทุกคนครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม